สวัสดีครับชาวราศีมีนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya วันนี้จะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีนหรือชาวราศีมีนสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของ หนึ่งถึงสิบห้า กันยายน สองพันสิบหก นี้เป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมของโหราศาสตร์ไทยกับการโคจรของดวงดาวและการวิเคราะห์ดวงดาวนะครับ สำหรับใครที่ต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวนะครับสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya ห้าเก้า เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ในช่วงของเดือนนี้นะครับครึ่งเดือนแรกเนี่ยมีดาวเกตสุริยาตนะครับเพียงหนึ่งดวงที่มีการโคจรยกย้ายราศีเดี๋ยวเรามาดูตามแผนผังกันได้เลยนะครับ อิทธิพลของชาวมีนลัคนามีนมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้นะครับมีดาวประจำตัวของคุณคือดาวพฤหัสบดีเลขห้าได้โคจรนะครับไปนำหน้าลัคนาและได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคด้วยแสดงว่าชาวมีนลัคนามีนเนี่ยมีโอกาสที่จะมีความรู้สึกกับในเรื่องของสิ่งต่างๆนั้นโน้มเอียงนะครับพัฒนาไปในโน้มทิศทางที่ดีขึ้นเพราะว่าดาวประจำตัวเนี่ยโคจรนะครับไปอยู่ในเรือนนำหน้าลัคนาหมายถึงตัวเราเองเนี่ยมักจะโฟกัสในเรื่องของ รายได้นะครับการสร้างเงินสร้างรายได้สิ่งต่างๆมากขึ้นเป็นตำแหน่งราชาโชคด้วยก็คงจะมีความรู้สึกเหมือนกับว่ามีโชคมีลาภที่ดีนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะได้ในเรื่องของโอกาสดีๆมากขึ้นกับในเรื่องของสิ่งต่างๆเหล่านี้เนาะแต่ว่าในช่วงของเดือนนี้นะครับมีดาวราหูเนี่ยโคจรร่วมอยู่ด้วยเช่นกันนะก็อาจจะทำให้ชาวมีนลัคนามีนอาจจะต้องพยายามแบ่งรับแบ่งสู้นิดหนึ่งเนาะเวลาคิดหรือทำอะไรอย่าสุดโต่งไปในทางใดทางหนึ่งให้เราพยายามเดินสายกลางนะครับ justice นะให้มันพอดิบพอดีอ่ะแล้วมันจะมีโอกาสดีๆเข้ามากับชีวิตเพราะว่าผมสังเกตดูหลายๆคนสำหรับชาวมีนนะมักจะยึดติดอยู่กับ บางสิ่งบางอย่างนะครับมีอุดมการณ์มีทัศนคติมีความคิดอะไรต่างๆเนี่ยนะครับมักจะดูเหมือนเป็นคนที่ค่อนข้างดูมีกฎมีเกณฑ์มีระเบียบมีแบบแผนนะครับที่ดีแต่มักจะมีความแบบ แบ่งขาวแบ่งดำมากเกินไปอ่ะอันเนี้ยมันต้องระมัดระวังนิดนึงเนาะเพราะในช่วงเนี้ยมีดาวพฤหัสบดีกับดาวราหูร่วมกันเนี่ยมันอาจจะทำให้ชาวมีนลัคนามีนมีความรู้สึกที่ยังแบบ ต้องพยายามประคับประคองปรับมุมมองปรับ mindset ใหม่นะครับแล้วพยายามเดินสายกลางแล้วทุกอย่างจะโอเคขึ้นมากๆเลยนะครับ อิทธิพลของดาวราหูเนี่ยมาจากภพเรือนวินาศเนี่ยมากลุ่มกับดาวประจำตัวของคุณเนี่ยมันอาจจะทำให้ชาวมีนลัคนามีนเนี่ยมีความรู้สึกที่แบบอึดอัดเล็กน้อยต้องมีการเปลี่ยนแปลงถึงจะดีขึ้นนะครับมันถึงจะเป็นในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างที่บอกไปว่าเราต้องเดินสายกลางนะอย่าสุดโต่งไปในทางใดทางหนึ่งมากจนเกินไปนะครับและทุกอย่างอาจจะดีขึ้นก็ได้เช่นกันนะ ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของการเงินนะครับ อิทธิพลการเงินของชาวมีนลัคนามีนคือดาวราศีเมษของด้วยดาวอังคารเลขสามได้โคจรไปอยู่ในเรือน ปัตตนินะครับเล็งกับลัคนาของชาวมีนเลยนะดาวการเงินเนี้ยนะครับแล้วก็เป็นตำแหน่งมหาจักรด้วยแสดงว่าในช่วงนี้ชาวมีนลัคนามีนมักจะขยันอดทนกับการแบบหาเงินหาทองมากเลยนะบางคนทำงานประจำก็อยากจะทำ โอ ที เพิ่มเติมนะครับบุกบ่าฝ่าฟันเพราะดาวมหาจักรเนี่ยเป็นดาวอังคารด้วยเนี่ยหมายถึงตัวเราเองเนี่ยมักจะมีโอกาสของความขยันมากขึ้นนะครับ active มากขึ้นดาวมหาจักรเนี่ยในทางโหราศาสตร์ไทยบอกว่า มหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่กว่าจะได้บุกบั่นฟันฉงเฉงเมื่อดาวการเงินของคุณเนี่ยนะครับกับดาวแห่งความสำเร็จเนี่ยไปอยู่ในเรือนปัตตนิแล้วเล็งลัคนาแบบเนี้ยนะครับนะเป็นมหาจักรแปลว่าเราจะได้ดีนะครับในเรื่องของการเงินมีการหมุนเงินได้สะพัดมากขึ้นมีการหาเงินหารายได้หลายช่องทางมากขึ้นนะครับประมาณนี้เลยเพราะว่า ดาวการเงินเนี่ยโคจรเป็นมหาจักรเนี่ยเราต้องพยายามวิ่งเต้นการหาเงินหาทองนะครับหรือการแบบอดทนทำงานหลายช่องทางมากขึ้นมันก็จะมีลาภมีผลที่ดีขึ้นนะครับมีความสำเร็จได้มากขึ้นได้เงินเป็นกอบเป็นกำนะครับเพราะเราอดทนตั้งใจทำงานมากขึ้นไงถูกไหมเราก็อาจจะได้โบนัสได้เบี้ยเลี้ยงได้ในเรื่องของ โอ ที อะไรแบบเนี้ยมากขึ้นเนาะส่วนการลงทุนนะครับก็จะได้ในเรื่องของการแบบ เขาเรียกอะไรล่ะมี partner มีหุ้นส่วนช่วยเหลือสนับสนับสนุนนะครับที่ดีขึ้นนะครับแล้วได้ดาว ปัตตนิเนี่ยนะครับหุ้นส่วนเนี่ยไปตกเรือนอลินะครับเป็นตำแหน่งราชาโชคมหาจักรนะครับแล้วก็ได้อีกหนึ่งตำแหน่งคือ อุจจาวิราชแปลว่าชาวมีนลัคนามีนเนี่ยนะครับเวลามีปัญหาอะไรเนี่ยอาจจะช่วยมีเขาเรียกว่าไงเหมือนมี partner หุ้นส่วนเนี่ยคอยช่วยเหลือสนับสนุนที่ดีได้นะครับแต่มันก็อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของความ กดดันนิดนึงกับในเรื่องของคำพูดคำจาก็พยายามเอ่อค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนนะครับแล้วก็ค่อยๆดูกันไปแล้วก็พยายามหาทางออกร่วมกันมันน่าจะดีขึ้นแก้ไขปัญหาร่วมกันนะครับมันน่าจะโอเคกว่านี้ก็ได้เช่นกันนะครับดังนั้นก็ชาวมีนลัคนามีนพยายามนิดนึงนะครับไม่ต้องซีเรียสเกินไปทำทุกอย่างให้มันเป็นปกตินะครับแล้วทุกอย่างมันจะค่อยๆคลี่คลายแล้วก็มีโอกาสของการปรับแล้วก็เปลี่ยนแปลงทุกอย่างโอเคขึ้นดีขึ้นนะครับโดยเฉพาะการเงินก็ยังถือว่าไปในทิศทางที่แบบ positive แล้วก็บวกบวกบวกมากขึ้นนะครับ และร่วมกับดาวประจำตัวที่ไปเป็นราชาโชคนะครับอยู่ในเรือนการเงินยังไงเราก็มีโชคมีลาภมีเสน่ห์เมตตาอยู่แล้วใครก็ให้ความนิยมชมชอบกับเราเราก็จะหาเงินหาทองง่ายขึ้นหรือมากขึ้นเป็นพิเศษเช่นกันนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของ การงานใช่ไหมครับอิทธิพลการงานสำหรับชาวมีนแล้วก็ลัคนามีนคือราศีธนูครองด้วยดาวพฤหัสบดีเลขห้าอีกเช่นกันโคจรไปอยู่ในเรือนการเงินนะครับและเป็นตำแหน่งราชาโชคด้วยร่วมกลุ่มกับดาวราหูภพวินาศแปลว่าชาวมีนลัคนามีนเนี่ยมีโอกาสมีโชคมีลาภมีณเมตตานะครับมีโอกาสดีๆกับในเรื่องของการปรับฐานเงินเดือนนะครับการได้รับเงินเดือนการได้รับสิ่งต่างๆที่ดีขึ้นบางคนอาจจะมีโชคมีลาภคือเราอาจจะทำผลงานมีอะไรแบบนี้แล้วมีคนสนับสนุนมีการส่งเสริมที่ดีนะครับทำให้เราปรับฐานเงินเดือนที่ดีขึ้นมีโชคมีลาภเรื่องการเงินที่ดีขึ้นนะครับหรือบางคนอาจจะแบบเหมือนรับงานจ็อบได้รับงาน โอ ที ต่างๆก็ได้รับรายได้นะครับเพิ่มเติมอะไรแบบนี้ศักยภาพสิ่งต่างๆดีขึ้นเพราะเป็นตำแหน่งราชาโชคทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองที่ดีมากขึ้นนะครับแต่มันกุมกับดาวราหูด้วยนิดนึงแปลว่าอาจจะมีรายจ่ายเยอะหน่อยอาจจะต้องพยายามค่อยๆจัดการบริหารเรื่องการเงินสักนิดหนึ่งส่วนเรื่องการ งานนะครับถือว่ายังเป็นแนวโน้มทิศทางที่โอเคดีขึ้นนะครับแต่ก็ต้องปรับมุมมองปรับ mindset เพื่อให้สอดคล้องไปในทางองค์กรเดียวกันด้วยนะครับบางอย่างเราก็อาจจะมีตะกิดตะขวางใจบ้างนิดนึงนะครับบางทีเราจะเป็นตัวของตัวเองตลอดรอดฝั่งมันก็เป็นไปไม่ได้หรอกนะครับมันก็มีคนที่สนับสนุนส่งเสริมเราที่ดีอีกบางคนนะครับก็อาจจะเหมือนกับ พยายามที่จะ เขาเรียกอะไรล่ะคิดต่างเห็นต่างจากเราบ้างนะครับแต่มันไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่โตนะมันไม่ได้เป็นปัญหาที่แบบเหมือนเราจะทำอะไรแล้วมันไม่ดีไม่ได้ไม่ชอบอะไรขนาดนั้นมันก็มีบ้างแหละไม่ชอบถูกไหมมีทั้งคนที่ชอบเราไม่ชอบเราแต่ว่าเราอาจจะต้องพยายามหาจุดกึ่งกลางว่าตรงไหนคือความพอดีนะครับเราต้องเป็น professional ให้ดีนะครับเราทำเรามาทำงานเราก็ต้องทำงานร่วมกับบุคคลอื่นที่ทั้งชอบและไม่ชอบถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยพยายามหาจุดกึ่งกลางระหว่างกันถอยกันคนละก้าวแล้วมองภาพรวมนะครับแล้วทุกอย่างมันจะออกมาดีขึ้นแต่ถ้าเรารู้สึกว่าไม่อะเราทำกับ เราทำงานร่วมกับเขาไม่ได้จริงๆเพราะว่าเขาอาจจะแบบมีแต่ปัญหามีแต่สร้างปัญหามีแต่แบบ กินแรงไม่ช่วยเราหรือดิสกับเราเราก็ต่างคนต่างอยู่นะครับนะต่างคนต่างอยู่นะครับมันก็น่าจะโอเคขึ้นแบบนี้เป็นต้นนะครับโดยภาพรวมมันไม่ได้แย่อะไรนะแค่เราอาจจะต้องพยายามปรับในเรื่องของมุมมองทัศนคติแล้วก็เป็น professional ที่ดีนะครับเราก็จะทำงานกับเขาได้แบบนี้เป็นต้นการคิดต่างเห็นต่างมันเป็นเรื่องปกติมันไม่ได้เป็นเรื่องที่มันแบบร้ายแรงถ้ามันไม่ได้เป็นเรื่องที่ใหญ่โตเราก็พยายามทิ้งไปเป็น professional ที่ดีและทุกอย่างก็จะโอเคขึ้นนะครับแล้วก็อย่าสุดโต่งไปในทางใดทางหนึ่งบางทีเนี่ยเราอาจจะเลือกที่รักมักที่ชังก็ได้แบบเออเขาคิดไม่เหมือนเราเราก็ไม่ชอบเขาแล้วแบบเนี้ยเป็นต้นบางทีอ่ะเขาอาจจะมีเหตุผลก็ได้ถ้าเขามีเหตุผลเราก็รับฟังแต่ถ้าเขาไม่มีเหตุผลโอเค เราไม่ชอบเขามันก็เป็นเรื่องปกติเพราะเขาไม่มีเหตุผลนะเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องฟังเขาไงเพราะเหตุผลของเขามันฟังไม่ขึ้นถูกไหมครับอะไรแบบเนี้ยเราก็ค่อยๆพิเคราะห์พิจารณาไปนะครับมันน่าจะโอเคกว่านี้เราก็อย่าสุดโต่งเกินไปว่าเขาแบบเฮ้ยทำไม่ถูกแบบนั้นแบบนี้ลองรับฟังลองดูก่อนเผื่ออาจจะยังปรับได้นะครับ โดยภาพรวมแล้วการงานยังถือว่ามีการสนับสนุนส่งเสริมที่ดีมีความรู้สึกในความรักเอ่อในการงานที่ประสบความสำเร็จได้นะครับแค่เราอาจจะต้องปรับมุมมองปรับ mindset เดินสายกลางไม่สุดโต่งทางใดทางหนึ่งทุกอย่างก็น่าจะโอเคขึ้น ทีนี้เรามาดูกันนิดนึงนะครับมีดาวศุกร์กับดาวเกตเนี่ยโคจรอยู่ในเรือนปุตตะเนี่ยนะครับแปลว่าคุณเองอาจจะมีความสุขความสมหวังมีความแฮปปี้นะครับในเรื่องของความรู้สึกกับสิ่งต่างๆบางคนอาจจะมีโอกาสแนวโน้มของการไปเที่ยวเปิดหูเปิดตาไปสังสรรค์สิ่งต่างๆที่ดีมากขึ้นนะครับหรือบางคนอาจจะไปเที่ยวต่างถิ่นต่างแดนต่างจังหวัดเพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยเป็นตำแหน่งราชาโชคอยู่ในเรือนปุตตะด้วยบางคนอาจจะมีการเสี่ยงโชคนะครับถูกมีรางวัลอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับอันนี้ไม่ได้สนับสนุนการ ซื้อลาภลอยอะไรทั้งนั้นนะครับแต่มาพยากรณ์ว่ามีโอกาสที่คุณจะมีโชคลาภมีลาภลอยได้แต่ก็ต้องพยายามจัดสรรในเรื่องของการซื้อเองนะครับว่าตัวคุณรับความเสี่ยงได้มากแค่ไหนก็เอาแค่นั้นนะครับก็อย่าแบบเยอะจนเกินไปนะครับแต่ยังไงก็ยังพอมีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่ดีและบางคนอาจจะได้บ้านได้สินทรัพย์ได้คอนโดได้ในเรื่องของการ ซื้อบ้านซื้อรถได้ซื้อคอนโดได้หรือจะ ขายบ้านขายรถขายคอนโดก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จดีลได้แบบเนี้ยลงตัวได้ดีเช่นกันนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของความรักความสัมพันธ์กันบ้างนะครับความรักของชาวมีนคือราศีกันของด้วยดาวพุธเลขสี่ได้โคจรไปตกในเรือนอลินะครับร่วมกลุ่มกับดาวอาทิตย์เป็นเกษตรบดีแปลว่า ใครที่มีปัญหาในอดีตเนี่ยกำลังจะเคลียร์คัดกันได้แล้วนะครับกำลังจะมีโอกาสของการลงตัวกับในเรื่องของความสัมพันธ์ปัญหาสิ่งต่างๆกำลังจะหาทางแก้ได้แล้วกำลังจะหาทางยุติได้แล้วกำลังจะมีโอกาสดีๆเข้ามาแล้วเพราะดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นเกษตรบดีอยู่ในเรือน อลิแปลว่าเรากำลังจะผ่านพ้นปัญหาตรงนั้นกำลังจะแก้ไขปัญหาตรงนั้นไปได้มีโอกาสที่จะมีการต่อยอดการพัฒนาที่ดีแต่อาจจะต้องอดทนตั้งใจอีกสักพักหนึ่งเพราะดาวอังคารเนี่ยนะครับมาจากภพเรือนสุภะสุภะแปลว่าการต่อยอดการพัฒนาไปอยู่ในเรือนคู่แปลว่าเรากำลังจะมีโอกาสแนวโน้มของความรักความสัมพันธ์นั้นพัฒนาไปแนวโน้มทิศทางที่ดีแต่คุณต้องรู้จักที่จะต้องปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงแก้ไขสถานการณ์นะครับแล้วก็หาจุดกึ่งกลางระหว่างกันให้ดีนะครับแล้วทุกอย่างจะคลี่คลายและแก้ไขปัญหาไปแนวโน้มเป็นทิศทางที่ดีขึ้นนะครับมีโอกาสที่คู่ครองคนรักของคุณอาจจะได้ตำแหน่งชื่อเสียงนะครับแล้วก็ได้ความสำเร็จเหมือนกับตัวคุณเช่นกันนะครับแล้วก็มีโอกาสจะต่อยอดพัฒนาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ดีบางคนอาจจะเหมือนกับมี ความรักความสัมพันธ์ที่ค่อยๆลงตัวนะครับมากขึ้นเนาะมันอาจจะยังไม่ได้มีความรู้สึกกับความรักที่หวือหวาคงอาจจะต้องเป็นในช่วงของครึ่งเดือนหลังของเดือนกันยานะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งคุณจะได้ในเรื่องของความสุขความสมหวังและคอมมิตเมนต์ได้ในช่วงครึ่งหลังเป็นต้นไปเดี๋ยวเรามาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ